วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงสาเหตุของอุบัติเหตุทางการบินสุดแปลกที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เนื่องจากเครื่องบินได้แลนดิ้งเรียบร้อยแล้ว ของเครื่องบิน McDonnell Douglas เอ็ม ดี เก้าสิบ สายการบิน Uniair เที่ยวบิน แปดเจ็ดสาม ที่ประเทศไต้หวัน เมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนสร้างความกังขาให้กับผู้คนไปทั่วโลก เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์จะแปลกประหลาดแค่ไหน และสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีเช่นเคยนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง Uniair เป็นสายการบินลูกของ อี วา Air อีกที ก่อตั้งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีสัญชาติไต้หวัน โดยเน้นให้บริการในภูมิภาคและในประเทศเป็นหลัก ช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นสายการบินที่มีส่วนแบ่งการตลาดเที่ยวบินในประเทศมากที่สุดเลยทีเดียว Uniair เที่ยวบินที่ แปดเจ็ดสาม ใช้เครื่องบินแบบ เอ็ม ดี เก้าสิบ ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยบริษัท McDonnell Douglas เปิดตัวครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยมุ่งหวังที่จะมาตีตลาดเครื่องบินโดยสารระยะสั้นถึงระยะกลาง ซึ่งช่วงเวลานั้นถูกครองตลาดอยู่ด้วย สอง รุ่นยอดนิยม คือ Boeing เจ็ดสามเจ็ด และ Airbus เอ สามสองศูนย์ เจ้า เอ็ม ดี เก้าสิบ เรื่องเทคโนโลยีการบิน ความประหยัด และความปลอดภัย ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่า สอง รุ่นที่กล่าวไป แต่มีจุดขายสำคัญตรงห้องโดยสารที่เงียบมาก เนื่องจากมีเครื่องยนต์วางอยู่ที่ท้ายลำ จึงได้รับความนิยมและส่วนแบ่งการตลาดไปพอสมควร โดยมียอดขายถึง หนึ่งร้อยสิบ ลำทั่วโลก แต่ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Boeing ก็เข้าซื้อกิจการของ McDonnell Douglas แล้วก็ควบรวมบริษัทเรียบร้อยโรงเรียน Boeing ไปครับ เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินในประเทศระยะสั้น จากสนามบินซองชานในกรุงไทเป ไปสนามบินฮัวเหลียน เมืองฮัวเหลียน ประเทศไต้หวัน ใช้เวลาบินเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น มีคนบนเครื่อง เก้าสิบหก คน แบ่งเป็นลูกเรือ หก คน คือนักบิน สอง คน และ Flight Attendant สี่ คน ผู้โดยสารมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน ในส่วนของการบินวันนี้ กัปตันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักบินกองทัพอากาศไต้หวันมาก่อน ชั่วโมงบินรวม หกพันห้าร้อยสามสิบสอง ชั่วโมง และนักบินผู้ช่วยอายุ สามสิบห้า ปี มีชั่วโมงบินรวม ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมง ต่อมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไต้หวัน เที่ยวบิน แปดเจ็ดสาม ก็ take off ออกจากกรุงไทเป ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนปกติไม่มีข้อขัดข้องใดๆ วางระดับที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต ไม่กี่อึดใจต่อมา Flight Attendant ยังไม่ทันได้ให้บริการผู้โดยสาร เครื่องบินก็ลดระดับเตรียมแลนดิ้งที่สนามบินฮัวเหลียน การบินเข้าหาสนามบินเป็นไปอย่างปกติ ยี่สิบ นาทีหลังจาก take off หรือเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที เครื่องบินก็ร่อนลงแตะพื้นรันเวย์แบบไม่นิ่มนวลเท่าใดนัก แต่ก็ไม่ได้รุนแรงจนเป็นอันตรายแต่อย่างใด จากนั้นก็เคลื่อนที่ไปบนรันเวย์ ความเร็วค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แต่แล้วเมื่อมาถึงประมาณกึ่งกลางความยาวของรันเวย์ ก็เกิดเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นในห้องโดยสาร เปลวไฟโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรง นักบินผู้ช่วยหันมาดูแล้วบอกกัปตันว่ามีไฟไหม้ กัปตันก็แจ้งเหตุฉุกเฉินกับหอบังคับการบินทันที ในห้องโดยสารเกิดความโกลาหลสุดขีด ต่างคนต่างก็พยายามเอาตัวรอดจากเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง พอเครื่องบินลดความเร็วลงจนจอดสนิท กัปตันก็สั่งอพยพทันที Flight Attendant ก็ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ เปิดประตูกางสไลด์และทยอยลำเลียงผู้โดยสารที่กำลังตื่นตระหนกออกจากเครื่อง แข่งกับเปลวไฟที่กำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว กัปตันบอกนักบินผู้ช่วยให้ออกไปช่วยอพยพผู้โดยสาร ส่วนตัวเองก็ทำขั้นตอนการดับเครื่องยนต์ต่อไป พอดับเครื่องยนต์เรียบร้อย ก็ออกมาตะโกนเรียกหาผู้โดยสารและลูกเรือท่ามกลางควันไฟที่หนาแน่น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆทั้งสิ้น เมื่อมั่นใจว่าไม่มีใครหลงเหลืออยู่แล้ว จึงออกจากเครื่องเป็นคนสุดท้ายตามคนอื่นๆไป ที่ด้านนอกเครื่องนี้ หน่วยดับเพลิงและกู้ภัยก็มาถึงจุดที่เครื่องบินจอดอย่างรวดเร็ว ทยอยลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างโกลาหลวุ่นวาย จน หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีก็สามารถควบคุมเพลิงได้ ในเบื้องต้นตรวจสอบพบคนจากเที่ยวบินนี้เพียง ห้าสิบเก้า คน จากทั้งหมด เก้าสิบหก คนเท่านั้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบขึ้นไปสำรวจบนเครื่องเพื่อตามหาผู้สูญหายในทันที หลังจากค้นหาอย่างละเอียดก็ถือว่าเป็นข่าวดี คือไม่พบว่ามีใครหลงเหลืออยู่ในเครื่องแม้แต่คนเดียว ในเวลาต่อมาเมื่อสอบถามไปทางโรงพยาบาลต่างๆ ก็พบคนทั้ง เก้าสิบหก คนที่มากับเที่ยวบินนี้ โดยไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแม้แต่คนเดียว โดยแบ่งได้เป็นบาดเจ็บสาหัส สิบสี่ คน บาดเจ็บเล็กน้อย สิบสี่ คน และไม่ได้รับบาดเจ็บ หกสิบแปด คน แต่แล้วไม่กี่วันต่อมาก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้น คือผู้โดยสารหญิงท่านหนึ่ง สูญเสียทารกในครรภ์อายุ ยี่สิบแปด สัปดาห์ไป เนื่องจากสูดดมควันพิษเข้าไปเป็นปริมาณมาก ตามด้วย สี่สิบเจ็ด วันต่อมา ผู้โดยสารในส่วนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน เนื่องจากมีการติดเชื้อจากแผลไฟไหม้รุนแรง ดังนั้นจึงสรุปยอดทั้งหมดได้ดังนี้ จากคนบนเครื่อง เก้าสิบหก คน รอดชีวิต เก้าสิบห้า คน มีผู้โดยสารเสียชีวิต หนึ่ง คน และสูญเสียทารกในครรภ์ไป หนึ่ง คน ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบเหตุและครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ ในส่วนของการสืบสวนหาสาเหตุ ทีมสืบสวนถูกจัดตั้งขึ้นทันทีหลังจากเกิดเหตุ โดยสำนักงานความปลอดภัยทางการบินของไต้หวัน ในตอนแรกนี้ก็จะต้องรีบเก็บชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากเครื่องบิน ถ่ายภาพเก็บหลักฐานต่างๆทั้งหมดออกจากรันเวย์ เพื่อให้สนามบินกลับมาใช้งานได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุด จากการตรวจสอบชิ้นส่วนที่เก็บมา และวิเคราะห์ภาพถ่ายในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่สืบสวนเห็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากๆ เพราะเกิดขึ้นตอนเครื่องบินแลนดิ้งอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอีกไม่กี่อึดใจและอีกไม่กี่ขั้นตอน ก็จะไปถึงหลุมจอดที่อาคารรับรองผู้โดยสารอย่างสมบูรณ์ ในเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้รอดชีวิตเป็นจำนวนมาก การสืบสวนจึงเริ่มจากสอบปากคำลูกเรือก่อน โดย Flight Attendant ให้การว่าเหตุการณ์ในห้องโดยสารเป็นไปอย่างปกติ ผู้โดยสารทุกคนนั่งประจำที่เตรียมพร้อมเข้าหลุมจอด ไม่มีใครแสดงอาการอะไร ไม่มีเสียงหรือกลิ่นผิดปกติใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น แต่แล้วอยู่ๆก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นภายในห้องโดยสาร เสียงดังอื้ออึงไปทั้งลำ ไอความร้อนสูงกระทบกับผิวหนังรู้สึกได้ในทันที โดยต้นเพลิงเริ่มจากด้านหน้าฝั่งบนซ้ายของห้องโดยสาร อีกทั้งคำให้การของลูกเรือคนอื่นๆก็ตรงกันอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ดังนั้นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็จะต้องเป็นวัตถุระเบิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ สี่ วันต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนจาก เอฟ เอ เอ หรือองค์การบริหารการบินแห่งชาติ และ เอ็น ที เอส บี หรือคณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ก็เดินทางมาร่วมทีมสืบสวนด้วย ในฐานะตัวแทนสัญชาติผู้ผลิตเครื่องบิน เมื่อมาถึงก็ไปดูที่ซากเครื่องทันที ซึ่งพอมองจากด้านนอกก็เห็นความเสียหายอย่างชัดเจนว่าไฟเริ่มไหม้ในห้องโดยสารด้านหน้าตามคำให้การของลูกเรือ ลุกลามไปจนสุดห้องโดยสารด้านท้าย โดยมีความเห็นตรงกันกับเจ้าหน้าที่สืบสวนของไต้หวันว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากวัตถุระเบิด จากนั้นก็มาตรวจสอบต่อที่เศษซากที่หลุดออกมาจากเครื่องบินแล้วหล่นอยู่บนรันเวย์ ก็พบเพียงเศษชิ้นส่วนที่หลุดร่อนออกมาเนื่องจากถูกไฟไหม้ ไม่ได้มีวัตถุที่แสดงถึงสิ่งผิดปกติครับ เมื่อไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์จากภายนอก จึงต้องเข้าไปตรวจสอบภายในลำตัวเครื่องบิน ภายในห้องโดยสารถูกไฟเผาไหม้และปกคลุมด้วยเถ้าถ่านแทบจะระบุชิ้นส่วนไม่ได้ แล้วก็พบรูความเสียหายขนาดใหญ่ที่เกิดจากการเผาไหม้ในโซนด้านหน้าฝั่งซ้ายที่เป็นต้นเพลิง โดยมีตำแหน่งอยู่ที่บริเวณช่องเก็บของเหนือศีรษะของที่นั่งแถวที่แปด ทีนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนก็จะต้องหาร่องรอยของวัตถุระเบิด ซึ่งโดยปกติจะทิ้งร่องรอยไว้ในรูปแบบการฉีกขาดแบบฟันฉลาม และอาจจะมีรูของสะเก็ดระเบิดร่วมด้วย แต่ก็ไม่ปรากฏร่องรอยรูปแบบดังกล่าว กลับพบว่ามีร่องรอยการฉีกขาดของลำตัวเครื่องบิน โก่งตัวออกไปด้านนอก โดยรอยฉีกเกิดขึ้นตามแนวหมุดยึด แสดงถึงการฉีกขาดนี้เกิดจากแรงดันมหาศาล แต่ไม่ได้มาจากแรงอัดของวัตถุระเบิดแรงสูง ตามที่เจ้าหน้าที่สืบสวนสันนิษฐานไว้ในตอนแรกนั่นเองครับ จากหลักฐานที่มีในมือตอนนี้ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าไม่ได้เกิดจากวัตถุระเบิดแรงสูง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าการระเบิดที่เป็นต้นเพลิงนั้น เกิดจากสาเหตุใดกันแน่ สองสัปดาห์ต่อมา การถอดรหัสเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน หรือ ซี วี อาร์ ก็เสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนก็นำข้อมูลมาเปิดฟังทันที ได้ความดังนี้ บทสนทนาและขั้นตอนต่างๆ เป็นไปอย่างปกติ นักบินผู้ช่วยเป็นคนแลนดิ้งในเที่ยวบินนี้ และก็มีเสียงการกระแทกจากการร่อนลงแตะพื้นที่ไม่นุ่มนวลนัก กัปตันพูดออกมาว่าใช้อัตราร่อนเยอะไปนะ มาเดี๋ยวผมควบคุมต่อเอง พอกัปตันเข้าควบคุมเครื่อง ก็กางสปอยเลอร์ เปิดใช้ reverser แล้วก็เหยียบเบรก เพื่อลดความเร็วเครื่องบินตามขั้นตอนปกติ ไม่กี่วินาทีต่อมา โดยที่ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆ ก็เกิดเสียงตูมดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งลำ จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่ได้อธิบายไว้ตอนต้นครับ เมื่อฟังเทปจบ เจ้าหน้าที่สืบสวนสังเกตว่าเสียงการระเบิดมันดังทุ้มๆแปลกๆ สร้างความงุนงงสงสัยเป็นอย่างมาก จึงคัดลอกคลื่นเสียงช่วงวินาทีของการระเบิดเอาไว้ แล้วนำไปเปรียบเทียบกับคลื่นเสียงในฐานข้อมูลของ เอ็น ที เอส บี ในห้องแลบ ที่รวบรวมมาจากเหตุการณ์เครื่องบินตกหลายๆเหตุการณ์ พบว่ามันไม่ตรงกับคลื่นเสียงของการระเบิดที่เกิดจากวัตถุระเบิดแรงสูงชนิดใดๆเลยแม้แต่เหตุการณ์เดียว แต่คลื่นเสียงดันไปคล้ายกับเหตุการณ์เชื้อเพลิงระเบิดของเหตุการณ์ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สายการบิน Trans World Airlines เกิดระเบิดในสหรัฐอเมริกาที่ช่องของเราได้จัดทำไว้แล้วใน อี พี สิบ โดยคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นมีความคล้ายกันเป็นอย่างมาก ต่างกันแค่เหตุการณ์นี้มีเสียงดังกว่าเท่านั้นครับ จากหลักฐานที่ได้มานี้ทำให้แนวทางการสืบสวนทั้งหมดมุ่งไปที่การระเบิดของเชื้อเพลิงเครื่องบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำข้อมูลที่ได้จาก เอฟ ดี อาร์ หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบินมาตรวจสอบระบบเชื้อเพลิงของเที่ยวบินนี้อย่างละเอียดพบว่า ระบบที่เกี่ยวข้องรวมถึงปริมาณเชื้อเพลิงเป็นไปอย่างปกติ เชื้อเพลิงไม่มีการรั่วหรือสูญหายไปแม้แต่หยดเดียว อีกทั้งยังไม่พบความเสียหายใดๆในระบบเชื้อเพลิงเลยแม้แต่น้อย ความมืดมนจึงกลับเข้าครอบงำเจ้าหน้าที่สืบสวนอีกครั้งครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่รอบๆจุดที่เป็นต้นเพลิง หรือช่องเก็บของเหนือศีรษะด้านบนที่นั่ง แปด บี ทำการควานหาอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมภายในซากเครื่องใกล้ๆกับจุดดังกล่าว แล้วก็พบเศษของขวดพลาสติกชิ้นหนึ่ง อยู่ในสภาพไม่ได้ถูกไฟเผาไหม้ แต่มีรอยฉีกขาดคล้ายกับถูกแรงดันอย่างรุนแรง และเมื่อดมกลิ่นเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นขวดอะไร กลับได้กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้กับรถยนต์ทั่วไป ไม่ใช่กลิ่นเชื้อเพลิงเครื่องบิน ชิ้นส่วนที่พบนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวนเป็นอย่างมาก รวมถึงกลิ่นเชื้อเพลิงรถยนต์ ซึ่งการนำเชื้อเพลิงขึ้นเครื่องนี้ถูกหวงห้ามอย่างเด็ดขาดในทุกสนามบินทั่วโลก โดยจุดที่พบชิ้นส่วนนี้อยู่บนพื้นหน้าที่นั่งแถวเจ็ด หรือห่างจากแถวแปดที่อยู่ใต้ช่องเก็บของต้นเพลิงมาเพียงหนึ่งแถวเท่านั้น จึงมีความเป็นไปได้อย่างมากว่าชิ้นส่วนนี้อาจจะเคยอยู่ในช่องเก็บของนั้นตอนก่อนเกิดเหตุระเบิดขึ้น หรืออาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการระเบิดในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับ เพื่อความแน่ใจเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงส่งชิ้นส่วนที่เก็บมาได้นี้ไปทดสอบที่ห้องแลบเพื่อหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่ ไม่นานผลการวิเคราะห์ก็ออกมาว่า สารที่บรรจุอยู่ในขวดคือเชื้อเพลิงรถยนต์ธรรมดา หรือแก๊สโซลีน เก้าสิบสอง ที่หาซื้อได้ง่ายตามสถานีบริการน้ำมันทั่วไปในไต้หวัน ส่วนขวดที่บรรจุเชื้อเพลิงพบว่าเป็นขวดของน้ำยาซักผ้าขาวที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่ามีใครบางคนสลับเอาเชื้อเพลิงรถยนต์เติมลงไปแทน และอาจจะมีการรั่วซึมเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง เจ้าขวดน้ำยาซักผ้าขาวบรรจุด้วยเชื้อเพลิงรถยนต์นี้จึงกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยทันทีครับ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเจ้าขวดนี้มันมาอยู่บนเครื่องบินได้อย่างไร เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปนำเทปจากกล้องวงจรปิดของสนามบินต้นทาง มาเปิดดูในส่วนของการตรวจสอบสัมภาระก่อนขึ้นเครื่อง พบว่ามีชายต้องสงสัยหนึ่งคน เดินทางพร้อมกับภรรยา เจ้าหน้าที่สนามบินรื้อของออกมาตรวจพบว่ามีสเปรย์กำจัดแมลงหนึ่งกระป๋อง แก๊สปิกนิกสามกระป๋อง และน้ำยาซักผ้าขาว ยี่ห้อและขนาดเดียวกับวัตถุต้องสงสัยอีกสองขวด แต่แล้วก็ใส่คืนกลับเข้าไปในกระเป๋าอย่างเดิม โดยที่ไม่ได้ทำอะไรต่อ ซึ่งช่วงเวลานั้นสนามบินของไต้หวันมีกฎว่าถ้าพบขวดหรือบรรจุภัณฑ์ของเหลวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระเปิดฝาและดมกลิ่นเพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนขึ้นเครื่องด้วย แต่เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎนั้นครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนเห็นดังนั้นจึงไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระที่สนามบินต้นทางทันทีได้ความว่าตอนหยิบออกมาดูเห็นว่ามันเป็นน้ำยาซักผ้าขาวบรรจุภัณฑ์ดูเรียบร้อยดีเจ้าของกระเป๋าก็ยืนยันว่ามันคือน้ำยาซักผ้าขาวก็เลยไม่ได้เปิดขวดเพื่อดมกลิ่น เจ้าหน้าที่สืบสวนถามต่อว่าพอจะจำผู้ชายคนนั้นได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระตอบว่าจำได้แน่นอนใครๆก็รู้จักเขา ขออนุญาตเรียกบุคคลผู้นี้ใช้นามสมมุติว่าคุณเคแล้วกันนะครับ คุณเคเป็นคนดังของไต้หวันเมื่อราว ห้าถึงหก ปีก่อนเกิดเหตุคุณเคเป็นนักกรีฑาทีมชาติเป็นแชมป์หลายรายการทั้งในและต่างประเทศ พอเลิกเล่นกีฬาก็ผันตัวมาเป็นครูเรื่อยมาจนถึงวันที่เกิดเหตุครับ เวลาต่อมาคุณเคก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่ารู้สึกตกใจว่าตัวเองกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้อย่างไรอีกทั้งวันดังกล่าวเดินทางพร้อมกับครอบครัวแล้วใครจะทำเรื่องโง่ๆเช่นนั้น เรื่องราวมันก็เลยซับซ้อนไปกันใหญ่เนื่องจากคุณเคเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นที่น่ายกย่องของบุคคลทั่วไป อีกทั้งไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมหรือประวัติด่างพร้อยเลยแม้แต่น้อยจึงตามมาด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาในสังคมอย่างกว้างขวางพร้อมทั้งมีการสืบสวนด้านอาชญากรรมโดยตำรวจควบคู่ไปด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สืบสวนความปลอดภัยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนอาชญากรรมแต่มีหน้าที่ค้นหาต้นตอของอุบัติเหตุและหาหนทางป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำรอยขึ้นอีกในอนาคต และจนถึงตอนนี้ก็ยังห่างไกลคำตอบอยู่มากๆครับ ทีนี้จากข้อเท็จจริงที่ว่าเชื้อเพลิงมันไม่สามารถลุกติดไฟด้วยตัวของมันเองได้การที่จะติดไฟเชื้อเพลิงจะต้องระเหยกลายเป็นไอผสมกับอากาศ และที่ขาดไม่ได้คือประกายไฟนั่นเอง โดยสมมติฐานของเจ้าหน้าที่สืบสวนในตอนนี้คือเชื้อเพลิงมีการรั่วไหลออกมาจากขวด และระเหยกลายเป็นไอผสมกับอากาศอยู่ในช่องเก็บของเหนือศีรษะ ทีนี้ก็จะต้องมาตามหาที่มาของประกายไฟเพื่อมายืนยันสมมติฐานนี้ให้ได้ จึงนำแผนผังโครงสร้างของเครื่อง เอ็ม ดี เก้าสิบ มาตรวจสอบว่ามีสายไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอยู่ใกล้กับช่องเก็บของเหนือศีรษะของที่นั่ง แปด บี หรือไม่ โดยพบว่ามัดสายไฟส่วนใหญ่เดินสายผ่านกลางหลังคาตามแนวยาวของเครื่องบิน บางส่วนอยู่ใต้พื้นของห้องโดยสาร ประเด็นเรื่องสายไฟเครื่องบินลัดวงจรจนเกิดประกายไฟแล้วทำให้ไอน้ำมันลุกติดไฟจึงไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เพราะมันมีระยะห่างจากกระป๋องเชื้อเพลิงมากเกินไปครับ ประเด็นต่อมาที่จะต้องตรวจสอบคือ กระป๋องผลิตออกซิเจนสำหรับผู้โดยสารที่ติดตั้งอยู่เหนือศีรษะใต้ช่องเก็บของ การทำงานของมันคือ เมื่อหน้ากากออกซิเจน drop ลงมา และมีการกระตุกสายโยงหน้ากาก ก็จะทำให้สลักนิรภัยหลุดออก ตัวจุดก็ทำงานขึ้น เกิดปฏิกิริยาเคมีผลิตออกซิเจนบริสุทธิ์ให้กับผู้โดยสารหายใจกรณีฉุกเฉิน โดยปฏิกิริยานั้นจะทำให้กระป๋องมีความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิขนาดนี้มีโอกาสทำให้วัสดุต่างๆที่อยู่รอบๆกระป๋องผลิตออกซิเจนนั้นเกิดเปลวไฟขึ้นมาได้ แต่จากการตรวจสอบกระป๋องผลิตออกซิเจนที่เก็บมาจากซากเครื่องพบว่า สลักนิรภัยยังอยู่ในตำแหน่งเดิม และไม่มีกระป๋องใดถูกใช้งานเลยแม้แต่กระป๋องเดียวครับ การสืบสวนก็เหมือนจะมาถึงทางตัน เจ้าหน้าที่สืบสวนหมดหนทางที่จะไปต่อ จึงย้อนกลับไปปูพรมค้นหาที่ซากเครื่องอย่างละเอียดอีกครั้ง และก็เจออุปกรณ์ที่มีความแปลกประหลาดอย่างมาก อยู่ใกล้ๆกับที่นั่งแถวแปดเจ้าเก่า สิ่งนั้นก็คือแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ขนาดแรงดัน สิบสอง โวลต์ อยู่ในสภาพได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ที่ส่วนบนของแบตเตอรี่เพียงเล็กน้อย และที่แปลกไปกว่านั้นคือ มันมีสายไฟต่ออยู่ที่ขั้วแบตเตอรี่ทั้งสองขั้ว โดยปลายสายเปลือยอยู่ไม่มีฉนวนหุ้ม และจากการตรวจสอบสายไฟก็ยังพบอีกว่า ไม่ใช่สายไฟที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนสันนิษฐานว่ามันน่าจะถูกนำไปใช้กับหลอดไฟหรืออุปกรณ์บางอย่าง เจ้าหน้าที่ห้องแลบจึงนำแบตเตอรี่ชนิดเดียวกัน ต่อสายไฟแบบเดียวกันมาทดสอบ ก็ได้ผลคือเมื่อสายไฟสัมผัสกันจะเกิดประกายไฟ spark ขึ้นมาทันที และแน่นอนว่าเพียงพอเหลือเฟือที่จะจุดไอเชื้อเพลิงผสมอยู่กับอากาศให้ลุกติดไฟได้ แต่เพื่อความแน่ใจเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงออกแบบการทดลองขึ้นมา โดยเอาตู้เก็บสัมภาระเหนือศีรษะมาวาง ภายในมีเชื้อเพลิงรถยนต์บรรจุขวดน้ำยาซักผ้าขาวขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองขวด โดยปิดฝาไม่สนิทให้มีเชื้อเพลิงรั่วซึมออกมา พร้อมกับเอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ขนาด สิบสอง โวลต์ ต่อสายไฟและเปลือยปลายสายใส่เข้าไปด้วย จากนั้นก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แล้วก็เอาปลายสายไฟแตะกัน ผลที่ได้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนทั้งตกใจปนดีใจไปพร้อมกัน คือ เกิดระเบิดขึ้น สร้างความเสียหายให้กับตู้เก็บของทันที เกิดแรงดันมหาศาลพร้อมกับเปลวไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงตามมาในทันทีเช่นกัน เมื่อรวบรวมข้อมูลและผลการทดลองได้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำมาจำลองเหตุการณ์ทั้งหมด ก็จะลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้ ที่สนามบินต้นทาง คุณเคตรวจกระเป๋าก่อนขึ้นเครื่องตามปกติ เจ้าหน้าที่สนามบินก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร เมื่อถึงเวลาขึ้นเครื่อง คุณเคเข้าไปที่ที่นั่งหมายเลข แปด บี กระเป๋าที่ถือมาก็ใส่ไว้บนช่องเก็บสัมภาระเหนือที่นั่ง แปด บี นั่นเอง และในช่องดังกล่าวก็มีแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ต่อสายไฟเปลือยปลายสายของผู้โดยสารคนอื่นวางอยู่ก่อนแล้ว ในระหว่างบินอยู่ ยี่สิบ นาที ด้วยที่ปิดฝาไม่สนิท เชื้อเพลิงรถยนต์ในขวดน้ำยาซักผ้าขาวก็รั่วออกจากขวด พร้อมกับค่อยๆระเหยกลายเป็นไออยู่ตลอดเวลา เมื่อใกล้ถึงสนามบินปลายทาง นักบินผู้ช่วยเป็นผู้ทำการบิน พอถึงช่วงก่อนแลนดิ้ง กัปตันเตือนนักบินผู้ช่วยว่า เราอยู่สูงเกินไป นักบินผู้ช่วยจึงลดกำลังเครื่องยนต์ลงต่ออีก จนเครื่องบินแตะพื้นแบบไม่นิ่มนวลเท่าใดนัก เนื่องจากนักบินผู้ช่วยใช้กำลังเครื่องยนต์ต่ำเกินไป เจ้าหน้าที่สืบสวนคาดว่าจังหวะนี้เองแบตเตอรี่ล้มลงจากแรงกระแทกตอนแตะพื้น กัปตันพูดกับนักบินผู้ช่วยว่า ใช้อัตราร่อนเยอะไปนะ ผมควบคุมต่อเอง กัปตันเข้าทำการควบคุมเครื่องบิน เปิดสปอยเลอร์ กาง reverser แล้วเหยียบเบรกเพื่อลดความเร็วเครื่องบินลง ในขั้นตอนนี้ก็จะมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นทั่วทั้งลำ และแล้วไม่กี่วินาทีต่อมาขณะเคลื่อนที่ไปบนรันเวย์ สายไฟที่เปลือยอยู่ มันก็สัมผัสเกิดประกายไฟขึ้น ไอเชื้อเพลิงและเชื้อเพลิงในขวดก็เกิดระเบิดขึ้นตามไปทันที ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วและรุนแรงเกิดเป็นเหตุการณ์ตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ เมื่อรวบรวมหลักฐาน ข้อเท็จจริง และผลการทดลองได้เรียบร้อย โดยใช้เวลาสืบสวนถึง หนึ่ง ปีเต็ม เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากการระเบิดและไฟไหม้ของวัตถุไวไฟ หรือเชื้อเพลิงรถยนต์ที่อยู่บนช่องเก็บของเหนือศีรษะ ซึ่งขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินอย่างไม่ถูกต้อง ทำให้ไฟลุกลามไปทั่วทั้งห้องโดยสาร และมีการสูญเสียเกิดขึ้นตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ ผลกระทบที่ตามมาจากเหตุการณ์ก็มีดังนี้ ข้อแรก เจ้าหน้าที่สนามบินถูกไล่ออกจากงานเนื่องจากกระทำผิดกฎสนามบินที่ไม่ได้เปิดขวดดมกลิ่นของเหลวที่ผู้โดยสารนำขึ้นเครื่องบิน ในเวลาต่อมาการสืบสวนคดีอาชญากรรมที่ทำคู่ขนานกับการสืบสวนความปลอดภัยก็ถูกนำเข้าสู่ชั้นศาล โดยศาลชั้นต้นตัดสินให้คุณเคมีความผิดฐานกระทำการโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย และทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุก สิบ ปี แต่คุณเคก็ยังสู้คดีไม่เคยหนี และยังคงยืนยันความบริสุทธิ์อยู่เช่นเดิม หนึ่งปีต่อมาศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษาตามศาลชั้นต้น แต่ลดโทษจำคุกลงเหลือ เจ็ด ปีครึ่ง คุณเคขออุทธรณ์และสู้คดีต่อไปจนถึงครั้งที่ห้า และแล้วศาลฎีกาของไต้หวันก็มีคำพิพากษาออกมาว่า คุณเคไม่มีความผิดเนื่องจากไม่พบเจตนาในการก่อเหตุ โดยในภายหลังคุณเคได้ออกมาเปิดเผยว่า น้ำยาซักผ้าขาวดังกล่าว หลานสาวเป็นคนนำมาฝากไปให้ญาติอีกที ซึ่งคุณเคก็รับมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่ได้รู้ว่าภายในขวดมันเป็นเชื้อเพลิง ส่วนหลานสาวของคุณเคก็บอกว่าไม่รู้ว่าในขวดทั้งสองมันเป็นเชื้อเพลิง คิดว่าเป็นน้ำยาซักผ้าขาวทั่วๆไปจึงฝากเอาไปให้ญาติครับ ในส่วนของแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นั้น จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังหาที่มาไม่ได้ว่ามันไปอยู่บนนั้นได้อย่างไร อีกทั้งก็ไม่มีผู้โดยสารคนใดในเที่ยวบินนั้นออกมายอมรับว่าเป็นเจ้าของแม้แต่คนเดียวครับ ข้อสุดท้าย หลังจากเหตุการณ์ยูนิแอร์เที่ยวบิน แปดเจ็ดสาม เป็นต้นมา ก็มีกฎเรื่องการนำของเหลวติดตัวขึ้นเครื่องบินที่เคร่งครัดมากขึ้นออกมาเรื่อยๆ และก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายเวอร์ชั่น จนถึงเวอร์ชั่นล่าสุดออกมาเมื่อปีคศสองพันสิบเก้า หรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง บังคับใช้กับประเทศเราด้วยจนถึงทุกวันนี้ กล่าวคือ ผู้โดยสารสามารถนำของเหลว เจล สเปรย์ ติดตัวขึ้นเครื่องได้ ความจุต่อหนึ่งชิ้นจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โดยสามารถนำขึ้นไปได้มากกว่า หนึ่ง ชิ้น แต่ปริมาตรรวมทุกชิ้นจะต้องไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรนั่นเอง ส่วนของเหลว เจล สเปรย์ ที่ซื้อจากร้านค้าปลอดภาษี สามารถนำติดตัวขึ้นเครื่องได้ โดยหีบห่อบรรจุภัณฑ์จะต้องไม่ถูกแกะออก หรือมีร่องรอยความเสียหายเกิดขึ้น และที่สำคัญใบเสร็จจะต้องพร้อมแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ดูว่าซื้อในวันที่เดินทาง ส่วนยาประจำตัว อาหารตามที่แพทย์สั่ง และนมหรืออาหารทารกได้รับการยกเว้น แต่ของฝาก แกง น้ำจิ้ม น้ำพริก อาหารพื้นเมืองต่างๆ ถ้าเกินปริมาตรที่กำหนดก็จะต้องโหลดที่ใต้เครื่องครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของการสืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ เครื่องบิน แมคโดเนล ดักลาส เอ็ม ดี เก้าสิบ สายการบิน ยูนิแอร์ เที่ยวบิน แปดเจ็ดสาม ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วทุกคนคิดว่าน้ำมันเชื้อเพลิงรถยนต์มันขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินได้อย่างไร หรือใครที่เคยถูกยึดของที่สนามบินก่อนขึ้นเครื่องแล้วรู้สึกเสียดายสุดๆ ของชิ้นนั้นคืออะไร ก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์ หรือแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพในช่องคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ ก็จะรบกวนขอแรงยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วกดเบาๆหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และโรคระบาดร้ายแรงทั้งปวง สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ